ผู้ชายมีสี่สิ่งนี้ผู้หญิงส่วนใหญ่มักจะแพ้ทางและก็ตกหลุมรักได้แบบง่ายๆนะคะ โอเคไหม ข้อแรกเลยเป็นผู้ชายที่มีความมุ่งมั่นมีเป้าหมายชัดเจนในชีวิต ผู้หญิงส่วนใหญ่อะชอบผู้ชายลักษณะแบบนี้ เพราะว่าอะไร มันรู้ว่าอนาคตคือสิ่งที่มันจะเป็นแบบที่เขาวางแผนนี่แหละ แต่ถ้าใครสักคนหนึ่งที่ไม่ได้วางแผนชีวิตเลย จับต้นชนปลายไม่ได้เลย เรียกว่าอยู่แล้วไม่มีอนาคตอ่ะ ก็คือคุณไม่รู้เป้าหมายตัวเองคำว่าไม่มีอนาคตไม่รู้ว่าตัวเองจะไปทางไหนอ่ะ ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็เลยที่จะปฏิเสธ แต่ถ้าผู้ชายที่เซตเป้าหมายตัวเองดี มีความมุ่งมั่นรู้ว่าอนาคตจะไปทางไหน ต่อให้วันนี้มันจะยังไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน แต่เขารู้ว่าเป้าหมายเขาคืออะไรอะ ยังไงซะผู้หญิงดีๆจะเคียงข้างคุณแน่นอนค่ะ ข้อที่สองคือมีความมั่นคงและน่าเชื่อถือ ผู้ชายนะคะ ภาพลักษณ์ของผู้ชายที่ดึงดูดผู้หญิงอะ คือสร้างมาจากฐานของความมั่นคงในชีวิตของเขาก่อน ไม่ว่าจะมั่นคงในเรื่องของอาชีพ อาชีพของผู้ชายเนี่ยมันจะมั่นคงเพราะมันส่งผลในเรื่องของการเงินนะคะ มั่นคงนะ แล้วก็น่าเชื่อถือ ซึ่งเวลาที่ผู้ชายสร้างตัวเองให้มีฐานะมั่นคงแล้วอะ มันง่ายมากเลยนะที่คุณจะเลือกผู้หญิงแบบไหนก็ได้เข้ามาในชีวิต โดยส่วนใหญ่แล้วเขามักจะฉลาดแล้วค่ะ ถ้าเขาแบบฝ่าฟันตัวเองไปถึงจุดนั้นน่ะ ดังนั้นเวลาที่ผู้ชายลักษณะแบบนี้เลือกผู้หญิงอะ เขาจะเลือกผู้หญิงที่ฉลาด อืม ฉลาดในการที่จะสร้างอะไรด้วยกันนะคะ ถ้ามีความสวยเข้ามาด้วยยิ่งดีเลย แต่ความสวยเนี่ยก็คือยุคสมัยนี้มันสามารถที่จะทำได้อยู่แล้วเนาะนะคะ ดังนั้นเนี่ยไอความฉลาดแล้วการเรียนรู้ของผู้หญิงเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้หญิงด้วย แต่โดยส่วนใหญ่ถ้าผู้ชายมาถึงตำแหน่งนี้มันก็มักจะถูกดึงดูดเข้ากับคนที่ลักษณะกลุ่มคล้ายๆกันนั่นเอง โอเคไหม ข้อที่สามค่ะ ผู้หญิงแพ้ทางผู้ชายที่พูดจาดี โดยส่วนใหญ่นะ ผู้หญิงเราก็ไม่ค่อยชอบหรอกผู้ชายที่พูดจาไม่ดี เพราะว่าแรกๆมันก็จะรู้สึกแบบ เออ ได้อยู่นิดนึง แต่ถ้ามันพูดบ่อยๆ ไปเรื่อยๆอะค่ะ มันจะทำให้รู้สึกแบบบั่นทอนความรู้สึกลงไปเรื่อยๆนะคะ โค้ชเชนเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบผู้ชายที่พูดจาไม่ดี เออ ก็คือแบบถ้า ถ้าสมมติว่ารู้สึกว่าแบบคุยไปแล้ว รู้สึกว่า เออ คนนี้แบบ อืม พูดจาไม่ค่อยดีหรืออะไร เราก็จะแบบไม่อยากคุยต่อ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนก็ช่าง รูปแบบมาถามทาง หรือรูปแบบที่แบบมาคุยเฉยๆ ไม่ได้มาจีบ หรือรูปแบบอะไรก็ได้ที่เรามาสนทนาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เราจะรู้สึกแบบไม่อยากจะคอนแทคเลย โอเคไหม ดังนั้นการพูดจาดีเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่หนึ่งทำให้ผู้ฟังเนาะ หรือผู้หญิงแบบสนใจที่จะฟัง เออ ในสิ่งที่เขาพูด หรือถ้าเราพูดจาไม่ดีก็เป็นอะไรที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกแบบไม่อยากจะคุยต่อก็ได้นั่นเองนะคะ โอเคเนาะ สุดท้ายข้อที่สี่ค่ะ ผู้ชายที่ดูแลตัวเองดี ผู้ชายที่ดูแลตัวเองดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ การดูแลตัวเองในเรื่องของรูปร่างนะ โค้ชเชมเจอผู้ชายที่มีเสน่ห์หลายๆคนนะคะ ซึ่ง หลายๆคนก็อาจจะยังไม่มีแฟนนะ แต่เขาโฟกัสที่จะดูแลตัวเองให้ดีก่อน มันเป็นความเชื่อเวลาที่เราดูแลตัวเองดีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายอะ จิตใจเราจะแฮปปี้ด้วย ไม่ได้แปลกนะ เวลาที่คนออกกำลังกายเยอะๆดูแลตัวเองดีอะ มันทำให้โดปามีนในหัวของเราค่ะ สารเคมีในหัวของเราโดปามีนและเอนโดรฟินมันหลั่ง จากนั้นมันจะเกิดสารแห่งความสุข เวลาคนที่มีความสุขเยอะๆอะ มันจะทำให้คนคนนั้นมีบุคลิกที่ดูดี บุคลิกที่แฮปปี้มีความสุข จึงไม่แปลกว่าเวลาคนที่พบเจอหรือเห็นน่ะถือถึงแบบถูกดึงดูดเข้ามาได้แบบง่ายๆสบายๆนั่นเองนะคะ ดังนั้นถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดใจกดแชร์ให้กับโค้ชชะเอมด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆถัดไปค่ะ